สวัสดีครับ วันนี้นะครับออมก็จะมาพูดถึงเรื่องทำงานยังไงนะครับให้มีความสุขนะครับผมก็ต้องบอกว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีทั้งความเครียด ความสุขนะครับหรือผิดหวังสมหวังบ้างนะครับผมในการทำงานในการใช้ชีวิตจริงเนาะแต่ทีเนี้ยออมจะมาพูดในกรณีศึกษาของออมแล้วกันว่าทำงานยังไง ทำให้เรามีความสุขนะครับผมก็เริ่มแรกก่อนอื่นเนี่ยมันอยู่ที่ mindset ของเรานะครับว่าเราอ่ะชอบงานลักษณะไหนเป็นหลักด้วยแล้วก็เราเนี่ยมีความทักษะความสามารถในงานนั้นๆหรือไม่นะครับอย่างเช่นสมมุติว่า ในวัยเด็กของเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราอาจจะเริ่มทำงานตอนอายุ12 13หรือ15หรือบางคนเริ่มทำงานตอนอายุ20เนาะยิ่งใครได้เริ่มทำงานก่อนก็มีโอกาส หาประสบการณ์ได้ก่อนนะครับอย่างเช่นสมมุติออมเริ่มต้นทำงานสักอายุประมาณ13 14เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหาร MK Restaurant เนาะถามว่าเหนื่อยไหม ก็ ตอนเด็กๆเนี่ยต้องบอกว่ายืนแบบประมาณ6ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยก็คือว่าขามันจะแบบล้านิดนึงเนาะก็ต้องบอกว่าล้านิดนึงแต่ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขมากเพราะว่าอะไรเราคิดถึงปัจจัยว่า ความสุขของเราเนี่ยในช่วงวัยเด็กเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เงินเนาะเราอาจจะต้องการหาประสบการณ์เราอาจจะต้องการ ความยอมรับจากผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ว่าเฮ้ยเราเริ่มทำงานหาเงินได้แล้วเนาะไม่ต้องไปขอตังค์คุณพ่อคุณแม่แล้วอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยมันเป็นความสุขของเราในช่วงวัยเด็กที่เราคิดแบบนั้นถึงต่อให้ทำงานเหนื่อยลูกค้าเยอะเต็มร้านยังไงเราก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ได้หาประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งทำให้เป็นแนวคิดว่าเฮ้ยทำงานยังไงให้มีความสุขเนาะคือเราจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่วัยเด็กอย่างเดียวพอเวลาโตขึ้นมาเนี่ยความตึงเครียดในการทำงานมันมีเพราะว่า ปัจจัยสภาวะแวดล้อมหลายๆอย่างเนี่ยมันจะผนวกกับ รายได้ด้วยถ้าหมุนรายได้เราไม่เพียงพอต่อ การดำรงชีวิตเนี่ยมันก็ทำให้ทำงานไม่มีความสุขเหมือนกันเนาะต้องบอกงี้คือออมเนี่ยเป็นคนที่ได้ลองทำงานหลากหลายเนาะ เป็นพนักงานเสิร์ฟเป็นเด็กล้างจานอาชีพบาร์เทนเดอร์เป็นอาชีพหมอนวดเป็นพ่อครัวนะครับเป็นคนขับส่งรถส่งอาหารคนเก็บขยะหรือ roommate เป็น housekeeping อะไรเงี้ยคืออาชีพต่างๆเหล่านี้ก็คือว่าประสบการณ์ทำงานเนี่ยเราก็จะสามารถ ดูได้ว่าเฮ้ยอาชีพไหนเหมาะกับเราแล้วเราทำแล้วมีความสุขไหมอย่างเช่น สมัยก่อนเนี่ยออมทำงาน ร้านแรกๆเลยเนี่ยก็คือว่าแถว สี่แยกบางนาเนาะจะเป็นร้านไก่ลอยฟ้าคือก็มีอาจารย์ท่านหนึ่ง แนะนำให้ออมไปลองทำงานดูคือต้องบอกว่าออมเนี่ยทำงานในสถานประกอบการนั้นออมไม่มีความสุขในช่วงเริ่มแรกเนาะคือต้องบอกว่าทำอาจจะได้ทำได้แค่สัปดาห์เดียว เหตุผลเพราะว่า เราอยากเข้าไปขอฝึกงานอยากเรียนรู้แต่เวลาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เพราะว่า ตอนนั้นออมได้ค่าแรง200บาท ประมาณ200บาทเนี่ยแต่ต้องทำงานประมาณ8ชั่วโมง8-10ชั่วโมงแล้วก็เลิกประมาณเกือบเที่ยงคืน5ทุ่มเที่ยงคืนซึ่งตอน5ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยรถเมล์ไม่มีแล้วพอรถเมล์ไม่มีเนี่ยเราต้องนั่งรถแท็กซี่กลับหอเนี่ยค่าใช้จ่ายค่ารถแท็กซี่ก็ประมาณ80-100นึงแล้วซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่าสมมุติเราได้ค่าแรง200ขามาเราก็ต้องนั่งรถเมล์มาใช้ค่ารถเมล์ก็ประมาณ20แล้วแต่ขากลับเราต้องนั่งรถเมล์กลับประมาณอีก100 120สมมุติจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไกลจากทางบ้านมากคือสมมุติทำไปทำมาเนี่ย10ชั่วโมงแต่เราไม่ตอบโจทย์กับการทำงานเนี่ยไม่เหลือเงินเก็บวันนึงเหลือเงินเก็บ 70-80 บาททำงาน 8-10 ชั่วโมงเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาเวลาตรงนั้นอะไปพัฒนาความรู้แล้วก็สามารถต่อยอดหรือหาเงินได้มากขึ้นนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถามว่าได้ประสบการณ์ไหมเราได้ประสบการณ์เราได้แนวคิดเลยแล้วว่าการทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะเลือกสถานประกอบการที่ให้เดินทางสะดวกหน่อยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้น้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนอะทำให้ทำงานแล้วมีความสุขหรือไม่มีความสุขเพราะว่าออมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วออมรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันทำงานแล้วเงินไม่เหลือ ได้วันละ200บาทแต่คือว่าหักนู่นหักนี่หักนั่นแล้วก็เราไม่สามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้นะครับออมก็ได้ เปลี่ยนอาชีพแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลองมาฝึกพัฒนา ทักษะวิชาชีพอย่างอื่นดูเช่นโยนขวดหรือแกะสลักเงี้ยเพื่อที่ว่าจะได้รับงานอาจจะได้เงิน หรือรายได้ช่องทางอื่นเพิ่มเติมนะครับส่วนอาชีพพ่อครัวเราก็ยังทำอยู่ เหมือนเดิมเนาะเราก็หาความรู้เหมือนเดิมแต่เนี้ยเราจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่าออมเนี่ยทำงานแล้วเคยมีความสุขกับทุกอาชีพเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆบางท่านเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำงานแล้วเงินไม่เหลือเก็บเลยทำงานแล้วมีความเครียดทุกวันเลยเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมากลับพิจารณาตัวเองว่าค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละวันมีอะไรบ้างค่าเดินทางเท่าไหร่เรากินต่อวันเท่าไหร่ เรามีหนี้สินยังไง มันเป็นปัจจัยทำให้เรามีความสุขกับการทำงานพอสมควรเนาะอันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อมในการทำงานเนาะอันนี้คือมาดูฝั่งของตัวเราก่อนเพราะว่าฝั่งของตัวเราเนี่ยสมมติว่า รายได้ไม่ตอบโจทย์กับ ตัวเราครอบครัวแล้วเนี่ยยังไงแล้วก็มีโอกาสไม่มีความสุขกับการทำงานเนาะต้องบอกงี้ก่อนคือสมมุติว่าเรามีรายได้เพียงพอแล้ว ตอบโจทย์กับค่าใช้จ่ายของเราได้แล้วเรามีเหลือเงินเก็บเนี่ย part ต่อไปก็คือว่า เราก็ต้องไปดูว่าการทำงานและร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยสมมุติว่าเราผ่าน อันดับแรกแล้วว่าโอเค เงินหรือรายได้ที่เราเพียงพอแล้ว เราไม่เดือดร้อนแล้วโอเคว่าเฮ้ยมันทำงานเดือนนึงเนี่ยอาจจะเหลือเงินเก็บสัก 50-60% แล้วมีค่าใช้จ่าย 40% อาจจะเป็นค่าที่พักค่าอาหารค่าเดินทางสมมุติเรา happy แล้วก็มาดูปัจจัยต่อไปคือทำยังไงก็ได้ ให้เราเข้างานกับเพื่อนร่วมงานได้นะครับผมคือตรงนี้มันก็อยู่ที่ mindset ของแต่ละคนด้วยคือออมก็ผ่านการทำงานในสถาบัน โรงแรมเนอะโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงคืออาจจะแตกต่างกับออฟฟิศเนอะในเมืองไทยนะครับ คือรู้สึกว่าในโรงแรมเนี่ยจะมี คนอยู่ค่อนข้างหลากหลาย คนอยู่ค่อนข้างหลากหลายเลยแล้วก็ แต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะมีพื้นฐานหรือ background ของครอบครัวการดูแลใจใส่ของครอบครัวแตกต่างกันเลยต้องบอกว่าแตกต่างกัน ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญเนอะก่อการที่ใช้ชีวิตเนี่ยคือต้องบอกว่าเด็กบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นเด็กโอถูกครอบครัวโอมากแล้วไม่เคยใช้ชีวิตจริงเลยแล้วอยู่ดีมาทำงานโรงแรมเนี่ยก็อาจจะรับไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วสังคมโรงแรมเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยหรูเราต้องบอกว่ามีหลากหลายมาก ทั้งมีการเอาเปรียบกันเกิดขึ้นไม่สนใจกันเกิดขึ้นหรือมีการนินทากันลับหลังอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เนอะต้องบอกงี้แต่สังคมโรงแรมมันจะสังคมค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะบางทีบางโรงแรมเนี่ย staff ก็ 200-300 คนนะครับการพักเบรกหรือเข้า canteen การกินข้าวกินอาหารเนี่ยจะคนค่อนข้างเยอะแต่อย่างออมเนี่ยออมยังโชคดีว่าออมไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่แล้วเราเป็นเด็กเราก็เคารพผู้ใหญ่ทุกคนเนาะเราไปแล้วก็คิดว่าทำแต่งานฝึกแต่งานได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องสภาวะแวดล้อมว่าใครจะพูดยังไงหรือคิดอะไรเรายังไงเราก็ไม่ได้พูดถึงคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยมันมีเยอะมากในโรงแรมเนาะอันเนี้ยอยากจะบอกว่า แต่ละคนเนี่ยก็ต้องฝึกฝนกันนะครับจะทำยังไงให้เราทำงานอย่างมีความสุขเนี่ยเราก็ต้องมี mindset ก่อนว่า การทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย สิ่งสำคัญคือโอเคเราฟังได้แต่เราอย่าไปพูดซ้ำหรือไปนินทาหรือ ไปพูดไม่ดีกับเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นเพราะว่าการพูดอย่างเงี้ยมันจะสามารถกระทบต่อเนื่องเป็นทอดๆแล้ววันหนึ่งมัน ภัยเนี่ยมันอาจจะกลับมาถึงตัวเราได้นะครับตรงเนี้ยมันก็ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานได้เนาะแต่สมมติบางคนเนี่ยคอมเมนต์ complain ทั้งหัวหน้างานทั้งลูกน้องมีอารมณ์ร้อนทุกๆอย่างทุกๆสิ่งเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นตัวชี้วัดเลยเรื่องเกี่ยวกับ emotion นะครับของตัวเราเนี่ยมันส่งผลให้เราทำงานเนี่ยอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ หรือทำงานแล้วเรารู้สึก happy เราได้ใส่อารมณ์กับเพื่อนร่วมงานเนาะแต่จบมาเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่มีความสุขกับคุณ แล้วก็ไม่กล้ามาพูดคุยกับคุณนะครับอย่างออมเนี่ยถามว่าเคยเจอ ผู้ร่วมงานอย่างนั้นไหมต้องบอกว่าเคยเนาะบางคนเนี่ยผู้ร่วมงานอารมณ์ร้อนมากเลยทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับแบบว่าบางทีออเดอร์มาสมมุติว่าทำงานอยู่กัน 3-4 คนเนี่ยออมอยู่ครัว grill หัวหน้างานออมเป็น supervisor เนอะอยู่ครัว sauté ครัวผัด นะครับแล้วก็จะมีครัวเย็นวันนั้นมัน busy มากเลยตั๋วเนี่ยขึ้นมาเป็นแถบเลยน่าจะประมาณ200กว่าออเดอร์คนเต็มร้านอาหารเลยลอนิเกิลนะครับที่เนวาดาเนาะไฮแอนเนวาดาคือพอคนเยอะอย่างนั้นปุ๊บการที่เป็น supervisor เนี่ยสมมติเตรียมการไม่ดีหรือออมเตรียมการไม่ดีเนี่ยออเดอร์มันจะพุ่งมากแล้วก็แบบสติสตังอาจจะไม่อยู่เนาะแต่สมมติเราควบคุมสติได้แล้วเราสามารถควบคุมเกมการทำงานได้เนี่ยมันก็จะคล่องตัวมากขึ้นทำออกทำออกทำออกแต่ทีเนี้ย supervisor ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ปาของลงพื้นนู่นนี่นั่น ออมเรียกของของไม่ได้เพราะว่าเราต้องเชื่อมโยงกันนะบางทีเรียกเฟรนช์ฟรายหรือเรียกของให้ทอดอะไรเงี้ยเขา control ไม่ได้เขาก็มาดุด่าออมอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยสมมติออมควบคุมอารมณ์ไม่ได้ออมก็ด่ากลับถูกต้องไหมแต่ออมรู้สึกว่าเฮ้ยงานเราทำให้จบเว้ยเราไม่มีอะไรเสียคือเขาดุด่าไม่ได้เจ็บเราทำงานให้เราให้ complete ออกให้เร็วที่สุด ทำให้เร็วที่สุดวันนั้นก็จบมาได้ด้วยดีแล้วเขาก็มาขอโทษออมบอกไม่เป็นไร it's okay อะไรอย่างเงี้ยคือเราเนี่ย เรารู้สึกว่า happy กับการทำงานยิ่งเจอความยากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งพัฒนาประสบการณ์เนาะเราเตรียมตัวเตรียมของอย่างดีเราเลยไม่กลัวว่าเราจะยุ่งแต่พออีกคนนึงเนี่ยมาทำปุ๊บไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนั้นมาปุ๊บเครียดเกิดความเครียดแล้วก็ทำงานไม่มีความสุขแล้ว โยนนู่นโยนนี่โยนนั่นพูดคำหยาบต่างๆนานาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ออมอยากจะมาลองแชร์เนาะว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงถึงทำงานมีความสุข เราก็ต้องดูสังเกตตัวเราด้วยแล้วก็สังเกตเพื่อนร่วมงานด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมงานดีแล้วภายในของเราได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องรายได้หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำงานได้ยาวนานขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น point หนึ่งที่ออมอยากจะบอกว่าทำงานยังไงให้มีความสุขนะครับก็วันนี้เนาะแล้วส่วนต่อไปเนี่ยเราก็ควรจะต้องตั้งเป้าหมายด้วยคือสมมติว่าเรามีเป้าหมายของการทำงานแล้วเนี่ยเรายิ่งจะมีความสุขเลยเช่นออมอยากจะเก็บเงินสัก1ล้านบาทต่อปีนะครับเราก็ต้องพยายามทำเป้าหมายให้เราให้ได้พอเรามีเป้าหมายเนี่ยการทำงานทุกวันเนี่ยมันก็จะยิ่งมีความสุขนะครับเพราะว่าเฮ้ยเราอยากจะมีเป้าหมายตรงนี้เพื่อที่ว่าจะเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวหรือจุนเจือครอบครัวเนี่ยทำงานทุกวันก็ยิ่งมีความสุขไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลยวันหนึ่งออมทำงาน 15-16 ชั่วโมงต่อวันนะครับ นอนพักผ่อนน้อยแต่อันนั้นช่วงวัยรุ่นเนอะทำได้เราก็รู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยอะไรมากเพราะว่าเรามีเป้าหมายของเราอันนี้ก็เป็นอีก point หนึ่งเนาะว่าจะทำไงให้มีความสุขกับการทำงานนะครับแต่ก็เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็มีไอเดียอะไรก็แนะนำกันได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยความสุขแตกต่างกันบางคนความสุขอยู่ที่ตัวเงินบางคนความสุขอยู่ที่ได้ทำงานทำการที่ดีบางคนความสุขอยู่ที่ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีบางคนความสุขอยู่ที่ได้ช่วยเหลือคนในครอบครัวอาจจะไม่มีเงินทองมากมายก็ได้อันนี้ความสุขของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยเลยนะครับบางคนทำงานมีความสุขเพราะว่า เอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวไปจุนเจือครอบครัวถึงตัวเองไม่มีเงินเก็บก็ถือว่ามีความสุขอย่างเช่นออมเงี้ยออมไม่เหลือเงินเก็บเลยช่วยเหลือที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมีความสุขได้นะครับตรงเนี้ยเราก็ต้องหา point เราให้เจอว่าเราจะทำงานยังไงให้มีความสุขนะครับแต่จะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งท้อเนอะคือแต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย โหแม่งคุณเคยไปต่างประเทศคุณก็พูดได้นี่อะไรเงี้ยต้องบอกว่าออมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ใช้แรงงานอยู่ประเทศไทยก็ค่อนข้างนานเนอะเราก็สามารถเก็บเงินได้นิดหน่อยแต่อยู่เมืองไทยเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่ว่าเราจะมาต่อยอดเอาเงินตรงนั้นมาต่อยอดในการทำธุรกิจทำธุรกิจก็ต้องทำให้มีความสุขด้วยเนอะไม่ใช่ว่าทำตะบี้ตะบันได้เงินได้ทองร่ำรวยแล้วแบบรู้สึกว่าอะไรด้านหลังมันขาดหายไป คุณรวยอยู่มากอยู่คนเดียวแต่ ลูกน้องหรือสตาฟแทบจะไม่มีกินหรือสภาพชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยอยู่อดๆอยากๆอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องคือเราควรจะ balance กันคือสมมุติว่าเรามีเงิน ร่ำรวยแล้วเนี่ยเราก็ควร พยายามดูแล staff ของเราให้ดีด้วยนะครับอันนี้ก็ แต่ละไอเดียต้องบอกว่าไอเดียออมก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเนาะมันอาจจะไม่ดีสุดสำหรับการประกอบธุรกิจก็ได้เพราะว่า บางทีธุรกิจเนี่ยมันก็วัดที่ตัวเงินแต่หลักใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะคิดว่าการทำธุรกิจเนี่ยก็วัดที่ความสุขของผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ร่วมงานนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะทำยังไงให้มีความสุขกับการทำงานก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่มารับฟังออมวันนี้เนาะก็ออมก็จะพยายาม ลองหาคลิปหรือลองพยายามฝึกฝนการพูดเนอะตอนนี้ก็ถามว่าอายไหมก็อาจจะมีความเขินอายเล็กน้อยแต่ก็ลองฝึกดูเพราะว่าวันนึงเนี่ยรู้สึกว่าการสปีชหรือการพูดกับหน้ากล้องเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญแล้วออมก็อยากจะพยายามนำเรื่องราวดีๆที่เรามีประสบการณ์มาแชร์ริ่งหรือถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ที่มารับฟังออมในวันนี้นะครับผมก็มีอะไรก็ทักทายกันได้นะครับผมครับสวัสดีครับ